สวัสดีครับ คลิปที่สามนะครับ หัวข้อ การใช้งานในโหมดของการ ตั้งค่าละกันนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงรูปนี้นะครับ กดตั้งค่าขึ้นมานะครับ โหมดของการตั้งค่าเนี่ย โหมดของการตั้งค่าเนี่ยเราจะมี แบ่งเป็น ได้แบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มเครื่องสูบน้ำที่ที่ตำแหน่งจตุรคามสามัคคีโรงเรียนนะฮะ จุดลงกรองน้ำหนึ่งนะฮะ จุดลงกรองน้ำสอง แล้วก็จุดแท้งหรือถังสูงชุมชนเจริญพรนะครับ พัฒนานะครับ ตัวนี้ มีทั้งหมดสี่จุด การแจ้งเตือนของเราเนี่ยใช้ในการแจ้งเตือนนะครับว่าระบบมี อะไรที่ผิดปกติจากนั้นบ้าง การแจ้งเตือนของเราจะแบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ ก็คือมีการแจ้งเตือนการใช้งานที่เป็นกระแสไฟฟ้านะครับ สูงเกินไปนะครับ ในโหมดกระแสไฟฟ้าสูงเนี่ย ถ้าเกิดมันมีพบเหตุกระแสไฟฟ้าสูงเนี่ย ตัว ตัวตัวระบบของเราเนี่ยจะทำการหยุดการทำงานของ output ที่จะจ่ายให้ปั๊มทำงานนะครับ ส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่กระแส ไฟฟ้าเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องกระแสไฟฟ้าเนี่ยตัวเช่นคุณภาพน้ำหรือแรงดันน้ำเนี่ยก็จะมีการแจ้งกดแจ้งเตือนแต่ว่าไม่ไปตัดตัวปั๊มน้ำให้หยุดทำงานนะฮะก็คือก็ยังให้ปั๊มทำงานอยู่นะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นการใช้น้ำในระดับชุมชน ซึ่งถ้าหยุดปุ๊บอาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่ถ้าเกิดกระแสเกินแล้วสั่งหยุดได้นะครับ เป็นต้น เดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกทีว่าว่าเวลามันหยุดเนี่ยเนี่ย มีเนื่องด้วยเรามีปั๊มสองตัวเนาะเป็น standby ทำทำตัวหนึ่งหยุดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าทำทำอยู่แล้วมันหยุด เกิด overload เนี่ยตัวที่สองจะทำงานเอง เดี๋ยวผมอธิบายในในหัวข้อถัดไป โอเค ถ้ามาดูเรื่องของการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของของการแจ้งเตือนเนี่ยผมทางทีมงานเราเนี่ยได้ทำการวัดตัวแปรต่างๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นกระแสแรงดันน้ำนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เราก็ใส่ค่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของของค่ามาตรฐาน อย่างเช่นกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะตั้งไว้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคมาดูกันนะฮะ เริ่มจากตัวโรงสูบน้ำนะครับ โรงสูบน้ำเนี่ยเรา ที่จตุรคามเนี่ยเราเราตั้งแรงดันไว้ที่ไม่เกินห้าบาร์ เมื่อปั๊มทำงานจะเริ่มตรวจจับเลยนะ ถ้าแรงดันเกินห้าบาร์จะแจ้งเตือน ถ้ามันต่ำกว่าหนึ่งบาร์ก็จะมีการแจ้งเตือนเช่นกัน เพราะฉะนั้นเป็นการเช็คว่าเมื่อปั๊มทำงานแล้วนะครับ แรงดันน้ำเพียงพอหรือไม่นะครับ ถ้าไม่เพียงพอก็แจ้งเตือน นะครับ อันต่อมาที่สำคัญเลยนะฮะ เราเพิ่มเข้ามานะฮะ เนื่องเนื่องด้วยเป็นปัญหาของที่นี่เหมือนกันก็คือ ตัว ไส้กรองน้ำเนี่ย ไส้กรองปั๊มน้ำเนี่ยมักจะตันโดยเราที่ไม่รู้ว่ามันตันหรือยังนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยติดตั้งเซ็นเซอร์ เข้าไปนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถวัด ค่าแรงดันที่เป็นลบได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมตั้งไว้ที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะ ปั๊มหนึ่งทำงานนะฮะ แล้วก็ มันมีเซ็นเซอร์อ่านค่าการสูบไว้ว่าถ้าเกิดมัน แรงดันด้านดูดเนี่ยมันติดลบเกินนะฮะ เกิน เก้าจุดห้า บาร์เนี่ย จะมีการแจ้งเตือนทันทีนะครับเราก็ส่งข้อมูลไปยัง หน่วยงานต่างๆทั้ง ไลน์ แล้วก็ทั้งแอปพลิเคชันของเราเองนะครับทั้ง ไลน์ Notification นะครับถือว่า ไลน์ ไลน์ นั่นแหละ ไลน์ ส่งข้อความทาง ไลน์ นั่นแหละง่ายๆพูดง่ายๆคือส่งข้อความไปที่ ไลน์ นั่นแหละ หลายๆกลุ่มนะครับก็จะแจ้งมาว่าเออมันมันมีกระแส เอ้ยมันมี มีการตันแล้วนะแรงดันก็ทีมงานประปาก็ควรจะเข้ามาดูแล นะครับเอาเศษใบไม้ใบหญ้าออกจาก โรงสูบนะครับลงจากไส้กรองลงสูบจตุรคามนะครับ เป็นต้นอ่ะค่ากระแสก็ตั้งไว้ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่ที่สี่สิบห้านะครับถ้ากระแสเกินสี่สิบห้าปั๊มจะหยุดทำงาน นะครับ เช่นกันนะครับลงกองที่ที่หนึ่ง ก็ตั้งเหมือนกับกับจตุรคามนี่แหละแรงดันน้ำนะครับผมตั้งไปแล้วห้าบาร์ไอ้หกไม่เกินหกไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า หรือไม่ต่ำกว่าหนึ่งนะครับจะตั้งเป็นหนึ่งก็คือตั้งได้เลยนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ อย่างนี้นะฮะ <coughs> สามารถตั้งสูงตั้งต่ำได้นะครับผมตั้งไว้หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์เลยนะครับทุกตัวนะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามปั๊มทำงานแล้วแรงดันน้ำต่ำกว่าหนึ่งก็จะมีการแจ้งเตือนว่าน้ำมันต่ำนะก็เข้ามาตรวจสอบ นะครับกระแสไฟฟ้าไม่เกินชุดหนึ่งสองไม่เกินหกแอมป์นะชุดสามสี่ไม่เกินสี่สิบห้าแอมป์นะครับส่วนนี้จะเป็นสถานะหรือการตั้งค่าสูงต่ำของการแจ้งเตือนของคุณภาพน้ำคลอรีนเนี่ยผมจะตั้งต่ำถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง แจ้งเตือนเกินห้าแจ้งเตือนนะครับ พี เอช ต่ำกว่าหกเตือน เกิน เก้าจุดห้า เตือนนะครับส่วนค่าความขุ่นก็คือเกินห้าเตือนนะครับนะครับส่วนค่าความสูงของน้ำในถังก็ถ้าเกิดเกินสามเมตรก็แจ้งเตือนคือน้ำล้นนะครับถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ก็มีการแจ้งเตือนคือน้ำไม่พอ นะครับลงกองเหมือนกันเลยฮะตั้งค่า นะครับดังดันน้ำทางด้านสูงทางด้านส่งนะครับ ถ้าเกินห้าก็มีปัญหาแล้วถ้าต่ำกว่าห้าก็มีปัญหาเช่นกันถ้าต่ำกว่าถ้าต่ำกว่าหนึ่งบาร์แล้วกันนะก็มีปัญหานะครับ นะครับทั้งสองตัวนะครับลงกองสองกระแสไฟฟ้าถ้าเกิน หกจุดสอง แอมป์ก็แจ้งเตือนนะครับถ้าต่ำ ถ้าต่ำกว่าไม่เป็นไรครับถ้าต่ำกว่าคือมันหยุดมันก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดกระแสเกินขณะทำงานก็นั่นนะครับอันนี้ผมก็อธิบายให้ว่าเออแต่ละตัวค่ามาตรฐานของคุณภาพน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่เต็มมาตรฐานนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ เอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับเป็นมาตรฐานของอนามัยโลกควรจะตั้งไว้เท่าไหร่แล้วก็มาตรฐานแต่ละท้องถิ่นควรเป็นอย่างไรขอลองปรับปรับใช้งานเองในแต่ละท้องถิ่นนะฮะ ส่วนแท้งสูงชุมพรเนี่ยจะเป็นแค่ถังเก็บน้ำเนาะสะสมแล้วปล่อยที่ ปล่อยไปใช้งานที่ย่านชุมชนเจริญพรพัฒนานะครับซึ่งเราจะวัดสองแบบนะฮะก็คือวัดแรงดันน้ำนะครับว่า ได้เท่าไหร่ตอนนี้เราตั้งไว้เลยนะฮะถ้าแรงดันน้ำเนี่ยต่ำเนี่ย ศูนย์จุดห้า บาร์เนี่ยหรือหนึ่งบาร์หรือ ศูนย์จุดห้า บาร์เนี่ยก็คือว่าน้ำต่ำมากอาจจะไม่พอต่อ ต่อการอุปโภคบริโภคของชุมชนเหล่านั้นนะฮะก็เลยตั้งไว้ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยแรงดันน้ำท่อส่งที่ไปหาชุมชนเนี่ยต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ยคือแจ้งเตือนเลยหรือสูงเกินไปก็แจ้งเตือนนะอาจจะมีปัญหาเรื่องท่อหรือเรื่องนี้นั่นได้นะครับต่อไปอันสุดท้ายก็คือสถานะของ ระดับความสูงเนาะถ้าเกิดความสูงเกินของน้ำในถังชุมชนเจริญพรเนี่ยนะฮะ เกิน สองจุดแปด ก็มีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันของเราเองนะฮะแล้วก็บันทึกข้อมูลไว้ว่าเอ้ยมันเมื่อไหร่ว่ามันเกินเมื่อไหร่เราสามารถดูย้อนหลังได้เดี๋ยวผมจะอธิบายใน next next step นะครับในถัดไป นะครับส่วนอันสุดท้ายละถ้าเกิดแรงดันต่ำกว่าหนึ่งบาร์ก็มีการแจ้งเตือนนี่คือคร่าวๆในเรื่องของการ ตั้งค่าเพื่อการแจ้งเตือนเพื่อ protect การทำงานที่ผิดปกติของเครื่องสูบน้ำหรือป้องกันไม่ให้ปั๊มน้ำเสียหายป้องกันไม่ให้ฟิลเตอร์ตันหรือช่วยดูแลสอดส่องว่าคุณภาพของน้ำเนี่ย เป็นไปตามที่เรา ต้องการหรือไม่เป็นเป็นมาเป็นไปตามมาตรฐานที่เรากำหนด ไว้หรือไม่นะครบถ้วนนะครับสวัสดีครับอันนี้เป็น หัวข้อเรื่องของการตั้งค่านะครับสวัสดีครับ